ยละน้อง ลาว่าบุญเอ้ยบุญพลาเหลือล้นเป็นมงคลบัดหูข่าว แล้วพี่น้องเอ๋ยราชกิจประกาศข่าวให้ชาวไทยเด้อรับรู้หูฟังแกง แม่นสินใจ สักทรงได้ โยกถวายไม้โยคุณเอ้ย โอ้ยคนละเครื่องดีบ่ปะ เอ้ย ละน้อง ละพ่อแต่สุขปะเลิกล่ำบาลุนหงเฮียงใส มหาสมัยมงคล มงคล แห่งผู้บาดลเจ้าคือพระบาทสมเด็จพระองค์วชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้วนาถทศมินพระบาทไทยปกครองตุ่มไผ่พ้นพระบารมีเลิศล้นปกครองเราชาวสยามแผ่นดินไทยใสงามแผ่บารมีกวงให้แก่ปวงประชาทานมาลีบานเย็นซุมพระองค์ตุ้มไฟฟ้าเสมอหน้าพำเพียรมหากรุณาที่คุณได้พำเลี้ยงมหา มหากรุณาที่คุณได้คำจุลล่อเลี้ยงเสบียงไม่พระไทยนักได้ประจักษ์และเห็นอันสู่แนวงามลำละพระราชูปธรรมพร้อมศาสนาบ่ทิ่มปล่อยพระราชกิจใหญ่น้อยพระองค์เจ้าใส่พระไทยยกนี้แม่นของเจ้าเด้จำนงเลยค่ะเอาอัน
เออจังเป็นบ่ได้นัดกันเด็กเม็ดนะเหมือน แล้วยกพระสงฆ์ขึ้นไว้สั้นผู้ใหญ่เถโรได้จะสั่งโคคุณ ผู้มี สินซอยบ่มีความดังปล่อยอาธิกรน้อยใหญ่ธุระสงฆ์สองอย่างใดปกครองไว้บ่เทียมสี ว่าโอกาสครั้งนี้เฉลิมพระ จะครั้งนี้เฉลิมพระเกิดพระศรีสินทศมินราชา วาลาสองพระองค์ตั้งพระราชทานเดือนสัก สงฆ์ให้คงที่ <laughs> ไว้ลงเท่านั้น
ข่อยเครียดเว้ย มือเว้นี่ข่อยรับผู้เดียวสามทอนเพิ่นให้รับผู้ละทอนเก้าคน ทอนของหอมจันทร์กับป๊อปปี้ที่ละวัดข่อยรับผู้เดียวเจ้าให้ข่อยรับ ข่อยเลยดัดเส้นเจ้า <laughs> ลายกพระสงฆ์ขึ้นไว้สันผู้ใหญ่เทโลให้แก่สังโฆคุณโคคุณผู้ที่มีสินซอยบ่มีความดังพอยอธิกรน้อยใหญ่ทุลาสงสองอย่างใด ปกครองให้บ่เสียมสี ว่าโลกาสครั้งนี้เฉลิมพระเกียรติพระศรี เฉลิมพระเกียรติพระศรีสินทศมินราชวาราสงฆ์พระองค์นี้พระราชทานการสื่อพระราชทานการเรียนสัตว์สงฆ์ให้คงที่สมณเพศเพียงประเดียงคำศาสนาประกาศไปบ่ซาราชกิจ ราชกิจพระองค์ป้าไว้ชาวไทยรับรู้ฟังแล้วก็ซื่นใจจังหวัดขอนแก่นได้เจ้าคุณใหญ่รองสมเด็จ สงฆ์ผู้งามปานเพชรเม็ดจาละในผลแสงอรุณน้ำกว้างใสดวงใสคือดวงประทีป แสงอรุณงามกว้างใสคือดวงประทีปสองหลวงพ่อ พระธรรมดีลกขอนแก่นเด้อพี่น้องประคุณทานอ่านน้ำราชทินน้ำตั้งคักปานหยัง ละข้าวนี้ขอนแก่นมีเจ้าคุณใหญ่พระพรหม วชิรดิลกราชทินน้ำเปลี่ยนให้พระจอมไทยซองเห็นสายพระเนตรบริกเว้นหลวงพ่อใหญ่น้ำสมานพระราชทานมาถึงเมเพคุณผู้บุญล้นสาธุชนไกลไกลแสนดีใจปิติเพื่อมบ่ลืมคุณหลวงพ่อแท้ย่อมือน้อมยกใส่หัวบ่ได้มีเกือกกลัวหลวงพ่อใหญ่ให้มัวหมองหลวงพ่อคง ทำศีลบ่หวนมีมนทินไก่ดำลงตนของไว้พรหมจรรย์เพศเผา สาวกของพุทธเจ้าสินสินบ่ดังดำสาวกของพุทธเจ้าสินสินซอยบ่ดังดำหลวงพ่อได้ซอยคำพุทธศาสตร์ป่าพุทธได้ปรากฏลือซาเป็นมหาปอเลียนเก่าเป็นดังเงาโพต้นขันใบดกนกขะแกนเมืองหมอลำหมอแคนขอนแก่นเป็นที่ตั้ง พระคุณยัง ว่าอยู่เนา พระคุณยัง ว่าอยู่ เนา เฮ้ย โอ้ย โอ้ยละนาง อันนี้วรรคที่เจ็ด แปดเก้าวรรคที่แปดเป็นของหอมจันทร์ วรรคที่เก้าเป็นของป๊อปปี้ธีรวัตรบ่มาถึงสองคนมาแล้วบ่ขอไปล่ำเจ้าทำโทษข่อยเจ้าให้ข่อยล่ำผู้เดียว
ทำบุญหลายได้หลายเออบ่เจียงไผเฮาเฮ็ด